บรรพบุรุษ <laughs> เป็นแค่เด็กน้อยกล้าดียังไง ถึงได้จะมาหลอกข้ากัน ไปตายซะ เมื่อกี้เจ้าทำอะไรกับนางกัน
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เป็นไปได้ไหม เธอรู้ว่าข้ามีทักษะควบคุมวิญญาณ
เจ้าเป็นใครกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้น ข้าถึงได้รู้สึกกลัว
อย่างที่ข้าพูดไป ข้าคือบรรพบุรุษ ของนิกายศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวน
เซียนหยวนเซียนเยินอะไร ข้าไม่เชื่อหรอก ตอนนี้ นางกลายเป็นปีศาจจิ้งจอกแล้ว พวกเรา คงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางอีกแล้ว
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ไอ้เจ้าระบบ มันจงใจป่วนข้าใช่ไหม
มีทางเดียวคือข้าต้องผนึกปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ไว้ ในหอคอยคุมขังสวรรค์ แต่มันต้องแลกกับการที่ข้าจะต้องถูกทำลายแกนทองคำของข้า พวกเจ้าหนีไปซะ
ไม่ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง
แต่ ความเจ็บปวดนับพันปีของข้า ข้าขอคืนให้พวกเจ้าทั้งหมด ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเสียนี่กระไร มันสามารถทำลาย นิกายศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวนของเราได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
คุเข่า ช่างเป็นสุนัขที่เชื่อฟังจริงๆ
เขาทำได้อย่างไร
น่ารักจริงๆอ่ะ มาให้ข้าสัมผัสหน่อยสิ
เขาทำบ้าอะไรกับข้ากัน ทำไมข้าถึงขยับทั้งตัวไม่ได้ ไม่ ข้าจะไม่มีวันยอมรับ ความอัปยศอดสูเด็ดขาด อย่าคิดว่าข้าจะยอมจำนน ตอนนิกายศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวนเหมือนพันปีก่อนเลยอะ
เจ้าคงจะต้องตายก่อนใช่ไหม ถึงจะเชื่อฟังข้านะ
ตายซะ
งั้นก็ รอกินหมัดนี้ของข้าดูหน่อยเป็นไงย่า อิช หมัดไร้เทียมทาน ดีมากทำตัวดีๆและนั่งรออยู่เงียบๆตรงนั้นไป
ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไร ทำให้ข้ากลัว แต่ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ ข้าไม่มีทางยอมเจ้าอย่างแน่นอน
ช่างเป็นจิ้งจอก ที่ดื้อรั้นจริงๆถ้าอย่างนั้น เจ้ารู้อะไร กับสิ่งเหล่านี้บ้างไหม
เอ๊ะ ย้อนไป ในตอนนั้น ปรมาจารย์ทั้งสามนิกายใหญ่ ได้ร่วมมือกัน เพื่อเปิดใช้หอคอยคุมขังสวรรค์ และมันก็เป็นเพราะพวกเจ้า เจ็บชะมัดเลยอ่ะ เป็นไปได้ยังไง จริงไหม
ไม่อยาก เพียงแค่อยู่ภายในและไตร่ตรองกับมัน พี่สาว วันนี้ข้าควบคุมคุมขังในหอคอยปีศาจ ข้าต้องจับตาดูไปก่อนไหม
เอาละหอคอยปีศาจนี้จะเป็นของเจ้านับจากนี้ไป คนอื่นก็ใช้ไม่ได้
3 วันต่อมา ห้องโถงยูเซียวเฟิง บรรพบุรุษของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวน อวยพรเหล่าสาวกให้รอดพ้นจากหายนะครั้งนี้
เหล่าสาวกโปรดจำไว้ว่าต้องฝึกฝนให้หนักขึ้น และเมื่อมีพลัง แดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา ฟื้นคืนกลับมา พวกเราจะแก้แค้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฝุ่นแดง
ใช่ขอรับ
ต่อไป ให้อาจารย์ลุงสอนบทเรียนแก่พวกเจ้า อาจารย์ลุงอยู่ที่ไหนล่ะ จะไม่ให้ท่านรออยู่ห้องโถงใหญ่สนามเหรอ
ออกมาตามสายน้ำ ออกไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
เจ้าถูกจองจำในหอคอยปีศาจ3 วัน เจ้ารู้สึกดีไหมล่ะ
ท่านอาจารย์ โปรดเมตตาเถอะ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว หอคอยปีศาจ เหมือนนรก มีกระแสลม ฟ้าร้องและไฟ ผลัดเปลี่ยนกันไปมา ข้าไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้ว
งั้น ขึ้นมาก่อนสิ
เจ้าค่ะ
มันง่ายที่จะกำจัดตราบเท่าที่เจ้า
อะไรเหรอคะ
แอม คือเจ้าต้องเซ็นสัญญากับข้า สัญญาคนรับใช้กับเจ้านายไง ให้ตายเถอะ ฝึกฝนเป็นสองเท่าด้วย นะจิ้งจอกปีศาจเอ๋ย และเจ้าจะไม่เสียเลือดเนื้อ
ได้ค่ะเจ้านาย
หลังจากลงนามสัญญา ระหว่าง เจ้านาย กับคนรับใช้แล้ว คนรับใช้จะไม่มีวันกินเจ้านาย และต้องเชื่อฟังคำของเจ้านายด้วย
ลั่วหลีเข้าใจแล้วค่ะเจ้านาย
ลั่วหลีนี่คือชื่อของเจ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะข้าชื่อไปลั่วหลีค่ะ
เอาละ จากนี้ไป ข้าจะเรียกชื่อเจ้าเสียวไป จำไว้ เมื่อไปเล่นคนเดียว อย่าสร้างปัญหาอีก ข้าจะเรียกเจ้าอีก เมื่อมีธุระ
<laughs> เล่นสบายๆเหรอคะ แมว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 
อะไรของมันวะ เห็นมันคืออะไรกันนะทำไมนางคนนี้ถึงสนได้ขนาดนี้กัน ข้ารู้ว่า เจ้าถูกคุมขังบนยอดเขาเป็นเวลานาน เจ้าอยากจะเดินดูรอบๆนี้ไหม แค่เดินไปข้างหน้า และเพียงแค่ลงชื่อ มันก็เป็นสัญญาระหว่างคนรับใช้กับเจ้านายแล้ว
ดีมากค่ะขอบคุณเจ้านายค่ะ
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ข้ารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่เหมาะเอาซะเลยที่จะทำธุระ ดังนั้นเราต้องคบกันสักพัก เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กัน
<laughs> อยากกินไก่ เสี่ยวเฉินเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าอยู่ที่นี่กำลังรอเจ้าอยู่ครึ่งวัน
นั่นศิษย์พี่สามเหรอ คืออย่างว่าแล้วนะไม่อยากพูดคำสูงๆอ่ะ แบบเมื่อก่อนเลยอ่ะมันน่าเบื่อมาก
ดูเหมือนว่าเจ้าจะค้างอยู่บนยอดเขานานเกินไปแล้วนะ พี่สาวจะพาเจ้าลงจากยอดเขา เพื่อชมการแสดงสันจินไง เขารู้ได้อย่างไร เรามาจากแดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวน
โดยธรรมชาติแล้ว ฐานการบ่มเพาะของเขา มีความแข็งแกร่งสูง และรู้ทัน ถึงทักษะของเรา
เชิญครับ ท่านทั้งสอง หวัดดี ท่านทั้งสอง เป็นคนโรแมนติก และมีความสุขฮะ โปรดนั่งลงเถอะ ฮะเป็นเก่งเองด้วยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ข้าจะไม่นั่งลง บอกก่อนสิ เจ้าเป็นใคร
เขาเป็นใครไม่ใช่ประเด็น แต่ที่เห็นเห็นเราต้องนั่งลง และกินอะไรก่อน
เอ๊ะ
ตระกูลซ่ง ในเมืองยุงเฉิง ซ่องเซียนหยวน เขาเรียนทำท่านทั้งสองนะ เป็นสาวกของนิกายแดนศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาอมตะหรือเปล่าครับ
ว่าไง ก็ว่ากันตรงๆมาเลย
คืออย่างนี้ครับ มีจุดประสงค์เดียว คือการรวมเซียนหยวนให้เป็นหนึ่ง นั่นคือการแต่งงาน
ฮะ การรวมกันเพื่อการแต่งงานอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ งงไปเลย
การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ และท่านส่งอยากจะแต่งงานกับใครกันล่ะ
ฮะ ปกติแล้ว พวกนาง เป็นศิษย์ทั้ง7ของปรมาจารย์แห่งยอดเขาเสียวเหยา ตกแก่เคินสละกู มีข่าวลือว่าในแม่น้ำและในทะเลสาบ มีนางฟ้า7คน มีความงาม และมีกลิ่นหอมไปทั่วทั้งเมือง ถ้าข้าได้มั่นหมายหนึ่งในนั้น ข้าคงไม่เสียใจ
เจ้าคือใคร เอ้ย โกรธมากเลย ปากจนเพเยอเลยทีเดียว
ทำไม ท่านถึงไม่ขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อขอแต่งงานโดยตรงล่ะ แต่กลับเล่นสนุกในซ่องนี้แทน
ข้าจะบอกความจริงกับเจ้า ด้วยเหตุผลบางประการ พอข้าไปถึงบนยอดเขาแดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวน ประตูปิดอย่างแน่นหนา และไม่อนุญาต ให้คนภายนอกเข้าไป แค่นั้นเอง บังเอิญเจอคนสองคน ลงมาจากยอดเขา ข้าไม่รู้ว่าจะแนะนำพวกเขาให้กับเจ้าได้บ้างไหม
ฮ่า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  อยากให้ข้าพาไปบนยอดเขาไหม
โอ้ยได้เลย ใช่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  ใช่เลย
ไม่สนใจแล้ว ลาก่อน
โอ้ยจะดีไปไหนกันนะโอ้ยท่านทั้งสองเอ๋ย ถ้าเจ้าสองคนสามารถแนะนำข้าได้ ข้าจะจ่ายเงินให้พวกเจ้าเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการขอบคุณ
ทำสัญญาซ่อง แต่กินผลไม้คนเดียว ทันทีที่ข้าเข้าประตู ข้าได้กลิ่นหอมเครื่องเทศของผู้หญิง อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5 คนทิ้งไว้ พวกเขาเพิ่งถูกเจ้าไล่ออกใช่ไหม
เป็นคนหน้าซื่อใจคดอย่างยิ่ง กล้าลงมือทำแต่ไม่กล้าลงมือทำและเป็นตัวของตัวเอง บุคคลเช่นนี้ไม่คู่ควรกับศิษย์ทั้ง7ของยอดเขาเซียนเหยา
กลับบ้านให้เร็วที่สุดกันเถอะ
ข้าโกรธมากเลย เจ้าคิดว่าอย่างไรกัน กับแดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวนของเรา กล้ายื่นหน้าขอแต่งงาน โดยไม่มีอย่างอายเลยสักนิด
แดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหยวนชนะในบัดดล ประตูอินทรีหิมะและแดนศักดิ์สิทธิ์ฝุ่นแดง คู่แข่งทั้งสองนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในฐานะนิกายที่แข็งแกร่งที่สุด ใครมีสมองน้อยก็อยากจะเข้าไปกอดต้นขาไวๆ
ยิ่งพูดยิ่งเกลียด ข้าเกลียดคนที่มาจากเมืองลั่วหยุนที่สุดเลย คราวหน้าถ้าข้าเจอเขา ข้าจะทำให้เขาดูดีอย่างแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ในเมืองลั่วหยุน
ข้าไม่ใช่เป็นผู้อาวุโสของซูซิวหยา พี่สาวคนโตมาจากตระกูลซูแห่งเมืองลั่วหยุน ครอบครัวนี้ถูกสังหารเมื่อเขายังเด็ก และเขาคงยังต้องตามหาฆาตกรตัวจริง ฆาตกรตัวจริงน่าจะเป็นหนึ่งใน7ตระกูลใหญ่ของเมืองลั่วหยุน
เรื่องนี้พูดครั้งสุดท้าย รีบเรียกพี่สาว พี่สาวยังไม่กลับมาเหรอ
มันค่อนข้างแปลก บางทีนางก็ยุ่งกับการสืบสวน
กลับไปบอกอาจารย์แม่กันเถอะ ต้องระวังตัวด้วย คาดว่าครอบครัวที่ร่ำรวย ที่มาขอแต่งงานเมื่อเร็วๆนี้ คงมีไม่น้อย
ลูกชาย เจ้าต้องการให้แม่พาไปเหรอ จุดประสงค์การเดินทางของเราคือการแต่งงาน ไม่ใช่เพื่อทำให้เกิดความยุ่งยากเพิ่มเติม จดหมายแนะนำตัวที่ข้าต้องการจะมาเร็วๆนี้เหรอ คิดตามระยะทาง อย่างช้าสุดก็พรุ่งนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าการรออีกหนึ่งวัน และเมื่อข้าคงจะได้รับจดหมายแนะนำตัวในวันพรุ่งนี้ ข้ายังสามารถขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อพบกับยูเซียวตัวจริงได้ จากที่ข้ารู้จักกับเขาทองสองกล่อง สามารถแต่งงานได้แน่นอน ตอนนี้ อยู่เซียวดูเหมือนจะไม่มั่นคง ตามรายงานของลุงปรมาจารย์ และเขาอาจเป็นความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุด ไม่เป็นไร เรามีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร
เซียนเหยา ซูซิวหยา
ไม่มีใครหยุดยั้งการแต่งงานนี้ได้